เก็บความช้ำใจไปหาภรรยาคนที่สองนะญาติโยมไปถามว่าถ้าหากว่าข้าพเจ้าตายเนี่ยจะเสียจังไหนภรรยาคนที่สองบอกว่าสิไปเอาผัวใหม่พะนะ เก็บหนักกว่าเขาอีกว่าไปหาภรรยาคนที่สามนะญาติโยมที่ ห่วงไม่รักไม่หวงแต่ว่าห่วง ภรรยาคนที่สามเนี่ยตอบว่า ถ้าหากว่าเจ้าตายนี่ ข่อยสิไปส่งเจ้าหอดเชิงตะกอนสิมาหอดนี้ละ ดีใจขึ้นมาแน่ไปหาภรรยาคนที่สี่บอกว่าถ้าข้าพเจ้าตายเนี่ยเจ้าเสียจังไหนลาว่าซั่นบ่ค่อยใส่ใจเลยภรรยาคนที่สี่ภรรยาคนที่สี่เลยตอบว่าถ้าหากว่าเจ้าตายนี่ ข่อยก็สิตายนำเจ้าไปสวรรค์ข่อยก็ไปเจ้าไปนรกข่อยไป เจ้าไปไสข่อยไปนำหมดภรรยาคนที่สี่ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะญาติโยม จบลงคำนี้แต่ว่ามีการสรุปเนื้อหาสาระว่าภรรยาทั้งสี่คนของเรา เด้ของอาตมานำก็มีเมียสี่คน โยมก็มีเมียสี่คนอันนี้ก็มีสี่คนสมมุติหมดท่านพระครูอุดมก็มีสี่คนเหมือนกันนี่เพราะธรรมดาคือกันเด้มีสี่คนภรรยาคนแรกที่รักมากที่สุดที่เขาตอบว่าต่างคนต่างไปคือร่างกายของเราญาติโยมตายปุ๊บ กายกับใจมันไปคนละข้างจิตมโนวิญญาณก็ไปตามบุญนำกรรมแต่งที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น ร่างกายก็เอามา เผา คือต่างคนต่างไปนี้ภรรยาคนที่หนึ่งของเรานะญาติโยมคือร่างกายกับจิตใจภรรยาคนที่สองที่บอกว่า สิไปอยู่นำผัวใหม่นั่นก็คือทรัพย์สินสมบัติของเรานะญาติโยม หอยยุข้อยุแขนฝากยุธนาคารให้หน้าสาธุยุปุ่นเขาก็ฟ้องเขาฟ้องผีได้ป่ะเนี่ย ฟ้องเอาหมดเขาก็โอนก็ตามเขาก็สิฟ้องเอาหมดนั่นก็คือไปอยู่กับคนอื่น ก็คือภรรยาคนที่สองคือทรัพย์สินสมบัติของเราภรรยาคนที่สามที่บอกว่ามาส่งถึงเชิงตะกอนนั่นก็คือ สามีเราภรรยาเราลูกเราหลานเราญาติพี่น้องของเรา วันนี้คุณแม่ ศูนย์ มีภรรยาคนที่สามมานั่งอยู่นี่ พระกับมาเป็นภรรยาเรามาส่งถึงเชิงตะกอนนี่ก็คือภรรยาคนที่สามที่บอกว่ามาส่งถึงเชิงตะกอนญาติโยมส่วนภรรยาคนที่สี่ที่บอกว่าไปไหนไปด้วยนั่นก็คือบุญกับบาปของเราที่เราได้สั่งสมอบรมที่เราได้กระทำเอาไว้ย่อมติดตามเราไปเหมือนเงาตามตัวงามกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไม่มีใครบังคับบัญชาอำนาจไม่มีใครก้าวล่วง กรรมคือการกระทำของเราเมื่อเราได้กระทำไว้ ครั้นยังมีชีวิตอยู่ได้ จึงสมกับพุทธสุภาษิตและสมกับบทกลอนที่เราท่านทั้งหลายได้ยินอยู่เป็นประจำเมื่องานศพว่า พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โคทนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง กุญชรคือช้าง โคทนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี ช้างม้าวัวควายต่างๆ ย่อมมีค่าเมื่อทำกาลวายชนจากไป นรชาติวางวาย นระแปลว่าคน ชาติแปลว่าเกิด บรรดาว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ เมื่อทำกาละไปแล้ว มีอะไรเป็นเครื่องที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นได้มีอนุสรณ์คือความดีไว้ในโลกนี้ นั่นก็คือความดีที่เขาได้กระทำเอาไว้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เอาละวันนี้ขออนุโม